ครับ สวัสดีครับ ผมถาวรโสภากุนะครับ หรือถาวรการเกษตร1จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ตามมาดูสวนทุเรียนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะ ถ่ายรูปทุเรียน ถ่ายใบให้ดู ถ่ายต้นให้ดูครับผม
วันนี้เรามาวันที่
ดูต้นทุเรียนนะครับ
26 เมษายน 2565 นะครับ เรา นับวันหลังจากทุเรียนดอกบานนะครับ วันนี้คือวันที่ 63 นะครับ หลังจากดอกบานได้ 63 วันนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูขนาดผลจำนวนผลต่อต้น และลักษณะการติดผลแต่ต้นแต่ต้นนะครับต่อละต้นดู จะเห็น หลายๆต้นนะครับ และดูใบด้วยนะครับ
วันที่ 22
การเลี้ยงใบการเลี้ยงลูก
พฤษภา
และการปั้นขนาดลูกนะครับ
เงิน
ก็ดูเรื่อยๆครับ สูตรต่างๆ ส่วนใหญ่เราก็จะคอยปรึกษาซึ่งกันและกันกับลูกค้านะครับ ว่าชอบตัวไหน
ทางซ้าย แล้วก็มาทางขวา
จัดตัวไหนขาดตัวไหน แต่งตัวไหนเข้าไปนะครับ ก็จะพยายามทำให้ผลมันออกมาสวย
สวย สุดๆ
และได้ผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรปรับปรุงการใช้ปุ๋ยใช้ยาในรูปแบบใหม่นะครับ ตามยุค หรือตามลักษณะของต้น
ผมก็บ่คิดว่ามันจะปานนี้เพราะว่า
ทรงต้นและอายุของใบ
มันโอ้ยเห็นโลดบ่แม่นน้อยๆเลย
ช่วงของใบนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกันในแต่ละสวนไม่เหมือนกัน
เป็นร้อย
เพราะว่า
แต่รูปทรงงามแต่ว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดจังว่าคิดอยู่ในใจ
ระยะใบระยะลูกแล้วก็พื้นดินการให้น้ำการดูแลรักษา
สวยมากเลย ติดดก
ไว้ตั้งตาแหละเพราะว่ามัน
ติดดก ติดดกจริงๆ
เวลาหนึ่งอาหารมันก็โอเคเพียงแต่ว่า ตัวที่ เฮาตัวที่ให้ลูกนี่มันไป
วันนี้เราเปรียบเทียบให้ดูขนาดผลเท่านี้นะครับ คือผลอายุ 63 วัน
ดูทางซ้ายก่อน ดูทางขวา
ต้นนี้เรานับจำนวนลูกได้ 78 ลูกนะครับ ตอนนี้อายุ 63 วัน คลิปนี้ถ่ายให้ดูขนาดผลเฉยๆนะครับ คลิปหน้าติดตามกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ